ก็จะมีตรง sentence completion ที่มุกรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะยากถ้าไม่ได้ท่องศัพท์มา ต้องรู้ศัพท์ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่ามันจะออกแบบ random มากๆนะคะ Vocabulary มีตรงเยอะอยู่ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าท่องตามที่คุณครูฮ้วงสอนมาก็คือท่องได้แน่นอน เพราะว่ามีคำแบบ constrain prevail fluctuate อะไรเงี้ยเยอะอยู่ค่ะ สำหรับ poem นะคะมุกรู้สึกว่า poem ไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนั้น คือเป็นแนว poem แหละ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบว่า passage ยาวที่เกี่ยวกับ poem ขนาดนั้น สำหรับ natural science มีมากกว่า history นะคะ พวกแบบ archaeologist อะไรพวกเนี้ยจะมีเยอะมากกว่าค่ะ reading เยอะมาก แต่รู้สึกว่า grammar พวกแบบว่าคำเชื่อม therefore thus hence อะไรแบบนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ แบบไม่คิดว่าจะแบบเยอะขนาดนี้ อ่าสำหรับมุกมุกอ่านทันนะคะ แต่ว่าอ่านทันกับอ่านทำความเข้าใจรู้เรื่องเนี่ยมันคนละเรื่องกันใช่ไหม คือมุกก็อ่านทันเวลาแบบพอดีเป๊ะเลย มันไม่ได้ติดที่ passage แต่ว่าติดที่ choice บางข้อมันกำกวมแล้วมันทำให้แบบหลอกเราได้ จุดที่ยากก็คือตรง choice ของคำตอบแต่ละข้อคือค่อนข้างที่จะสับสนแบบมันเหมือนคล้ายกันมากๆจนตีความอาจจะผิดไปได้หรือว่าสื่อความหมายผิดไปได้ ไม่ค่ะ รู้สึกว่า Digital S A T เนี่ย ด้วยความที่ passage มันสั้นแล้ว มันก็เลยทำให้ choice ยากขึ้นที่จะหลอกเราได้ ถ้าไม่ติวคิดว่าอ่านเองจะรอดไหม บอกเลยว่าไม่ค่ะ เพราะมุกเป็นคนอ่านหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่อง คือต้อง concentrate เยอะมากๆ แล้วคุณครูฮ้วงก็ได้บอกมาว่า ถ้าสมมติรู้สึกว่าแบบ concentrate ไม่ได้แล้วก็ต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองทำไม่ได้แล้ว แล้วกลับมาให้ได้ ซึ่งโอเคมุกทำได้ มุกแบบ I'm so proud of it.